สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง สิบสอง ราศี โดยอาจารย์สรุดา Doctor Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรร่วมกันในราศีธนู ถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีตุลสำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิดราศีตุลหรือชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ให้ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกันในราศีธนูจะส่งอิทธิพลต่อบุคคลราศีตุลอย่างไรค่ะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนูตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยดาวเสาร์ได้โคจรพักหรือถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักถึงวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะยกเข้าสู่ราศีมกรในวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนดาวพฤหัสบดีได้โคจรพักหรือถอยหลังยกเข้าสู่ราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะยกเข้าสู่ราศีมกรในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โคจรพักหรือถอยหลังมาร่วมกันหรือทับกันในราศีธนู และดาวพฤหัสและดาวเสาร์จะสถิตร่วมกันในราศีธนูไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการ มีอิทธิพลทำให้ช่วงเวลาที่ดาวคู่นี้โคจรพักหรือถอยหลังอยู่ในราศีธนูเป็นช่วงเวลาของการสิ้นสุดเรื่องราวใดๆ เพื่อก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่เนื่องจากดาวทั้งคู่โคจรพักถอยถอยหลัง ก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และอาจจะมีความล่าช้า ชะงักงันของการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ และนี่เป็นช่วงเวลาของการตระหนักรู้ในตนเองให้มากขึ้น เพื่อทบทวนประเมินตนเอง และเตรียมตัวตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเพื่อที่จะวางแผนสร้างโอกาสสำหรับการเติบโตก้าวหน้าในอนาคต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ในทางบวกหรือลบต่อบุคคลลัคนาราศีตุลดังต่อไปนี้ ในช่วงเวลานี้บุคคลราศีตุลจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัส ที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตรดังนี้คือ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งเพื่อน ญาติพี่น้อง สังคม การเดินทางระยะใกล้ หรือการสื่อสารของบุคคลลัคนาราศีตุล และดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริ หรือเรือนตัวแทนแห่งปัญหา อุปสรรค ศัตรู ความขัดแย้ง หรือโรคภัย ความเจ็บป่วยของบุคคลลัคนาราศีตุลด้วยเช่นกัน โดยที่ดาวพฤหัสได้โคจรยกเข้าสู่ราศีธนู ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งเพื่อน ญาติพี่น้อง สังคม การเดินทางระยะใกล้ หรือการสื่อสารของคุณ และได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคง การเป็นตัวของตัวเอง และ ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของบุคคลลัคนาราศีตุล ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ส่งผลดีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ หรือการเจริญเติบโตของคุณ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกับพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงในสังคม ดังนั้นการโคจรถอยหลังของดาวพฤหัสในราศีธนู จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะส่งอิทธิพลต่อคุณในเรื่องของการพัฒนาทักษะความสามารถพิเศษของคุณ นี่คือเวลาที่จะค้นหาตัวเองด้วยการทำทุกสิ่งที่คุณรู้สึกสนุกสนาน เช่น เริ่มงานอดิเรกต่างๆของคุณ และคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆของคุณ และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนในลัคนาราศีตุลที่มีสังคมที่กว้างขวางเติบโตขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้รับชื่อเสียงในสังคมมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีลู่ทางปรากฏตัวต่อสาธารณะ และมีแนวโน้มจะได้พบปะติดต่อกับผู้คนจำนวนมาก หรือคุณอาจจะได้เพื่อนใหม่มากขึ้น และคุณอาจจะมีช่วงเวลาอยู่กับญาติพี่น้องของคุณมากขึ้น รวมทั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกใกล้ชิดกับญาติพี่น้องมากขึ้นก็เป็นไปได้ และนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับคุณในการได้รับความพึงพอใจในกิจกรรมด้านการสังคม คุณจะสามารถแสดงความคิดและการสื่อสารได้อย่างโดดเด่นในสังคมด้วยเช่นกัน และในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตร และเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนสหัชชะในดวงชะตาของคุณ ซึ่งจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเกณฑ์ในการเดินทางไปยังสถานที่ใกล้ๆ หรือคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำธุรกิจของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอาจจะได้ศึกษาต่อหรือเดินทางไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ โดยคุณอาจจะมีการวางแผนการเดินทางระยะสั้น กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆที่ใกล้ชิด และการเดินทางของคุณจะราบรื่นสะดวกสบาย รวมทั้งการเดินทางในช่วงเวลานี้จะนำมาซึ่งพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อการขยายเครือข่ายทางสังคมของคุณอีกด้วย นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะเรียนหลักสูตรเกี่ยวกับการสื่อสารใหม่ๆได้ หรือคุณอาจจะชอบสนใจเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณคดี วรรณกรรมและปรัชญามากขึ้น แต่คุณอาจจะทำให้ ชีวิตของคุณต้องใช้จ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์การสื่อสาร เช่นโทรศัพท์ หรือเทคโนโลยีด้านโซเชียลต่างๆ ก็เป็นไปได้ สำหรับด้านสุขภาพ แม้ว่าสุขภาพกายของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก แต่คุณก็จะไม่เจ็บป่วยร้ายแรงอะไร อาจจะเป็นอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เช่น คุณอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าจากการหักโหมทำงานหนัก หรืออาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณใส่ใจดูแลสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะมีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบายได้ โดยไม่เดือดร้อนมากนัก แต่สำหรับสุขภาพจิตนั้น คุณอาจจะมีความเครียดหรือต้องเหนื่อยใจกับการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม โดยญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆอาจจะเป็นสาเหตุของความเครียดของคุณก็เป็นไปได้ ส่วนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ หรือเป็นเรือนตัวแทนแห่งแม่ ครอบครัวที่อยู่อาศัย บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลลัคนาราศีตุล ได้โคจรพักหรือถอยหลังเข้าสู่ราศีธนู ไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ หรือเป็นตัวแทนแห่งเพื่อน ญาติพี่น้อง สังคม การเดินทางระยะใกล้ หรือการสื่อสารของบุคคลลัคนาราศีตุล และดาวเสาร์จะโคจรพักหรือถอยหลัง ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์ที่สถิตในราศีธนูนี้ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของบุคคลลัคนาราศีตุล ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ส่งผลดีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ หรือการเจริญเติบโตของคุณเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัย บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของคุณ ซึ่งในช่วงเวลานี้บุคคลราศีตุลจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ที่โคจรพักองศา ในเรือนสหัชชะ แต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ โดยดาวเสาร์อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณแม่ของคุณ หรืออาจจะต้องทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายกับสุขภาพ หรือความสะดวกสบายของคุณแม่ของคุณเป็นต้น ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหลักของความเครียดความกังวลใจของคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ และดาวเสาร์ที่โคจรพักองศาอาจจะทำให้คุณเกิดความตึงเครียดและมีปัญหาในครอบครัวของคุณ ทำให้คุณต้องรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน เพื่อทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข นอกจากนี้ดาวเสาร์ยังส่งผลให้การเดินทางระยะสั้นของคุณ อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้าง หรือคุณอาจจะต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุขณะเดินทางด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามการที่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ จะมีอิทธิพลทำให้ช่วงเวลานี้กลายเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับคุณในการเรียนรู้ที่จะจัดระเบียบวินัยในชีวิตให้มากขึ้น ทำให้คุณเลิกความขี้เกียจและความประมาทในการทำงาน และนี่คือเวลาที่คุณจะต้องใช้ความพยายาม เพื่อให้บรรลุความสำเร็จในชีวิตอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลให้คุณสร้างหรือดูแลครอบครัวอย่างมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้น ซึ่งคุณจะต้องพยายามให้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มพูนความผูกพันของครอบครัวของคุณในช่วงเวลานี้ รวมทั้งในอีกกรณีหนึ่ง คุณอาจจะได้รับบ้านที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ของบรรพบุรุษที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สินของคุณในช่วงนี้ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่ หรือได้รับผลกำไรจากการขายอสังหาริมทรัพย์เก่าก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ โดยที่ดาวเสาร์เป็นเหมือนครูที่เข้มงวด เป็นครูที่เปิดเผยจุดอ่อนของคุณ ดาวเสาร์จะลองทดสอบความตั้งใจของคุณ และเตือนคุณเกี่ยวกับงานที่คุณเริ่มทำในอดีตที่ผ่านมา แต่ทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆ เนื่องจากขาดสมาธิหรือขาดความสนใจ ซึ่งดาวเสาร์จะสอนคุณในสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างเข้มงวด และบังคับให้คุณทำงานหนัก บังคับให้คุณมีระเบียบวินัย มีวุฒิภาวะ และมีวิวัฒนาการอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงถาวร เพื่อที่คุณจะได้เติบโตแข็งแกร่งขึ้นจริงๆในอนาคต โดยสรุปดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่มาสถิตร่วมกันในราศีธนู ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีอิทธิพลต่อบุคคลราศีตุลในด้านต่างๆดังนี้ ในด้านการงาน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร และยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในราศีธนู และอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ดี อันมีอิทธิพลทำให้คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ทำให้คุณอาจจะได้โอกาสมีตำแหน่งเลื่อนขึ้น มีงานที่ดีเป็นที่นับหน้าถือตาในองค์กร หรือคุณสามารถได้รับรางวัลจากผลการทำงานที่ดีด้วยความรับผิดชอบใหม่ที่สูงขึ้น หรือคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ รวมทั้งคุณยังจะได้รับโอกาสที่ดีกับอาชีพใหม่ หรือความปรารถนาในการเจริญเติบโตขยายทางอาชีพการงานของคุณจะสำเร็จได้หากคุณพยายามทำงานมากขึ้น และในช่วงเวลานี้คุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือการติดต่อประสานงานทางธุรกิจการงาน คุณอาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆในการสื่อสาร หรือคุณอาจกำลังมองหาคู่ค้า และช่วงเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ดีในการที่คุณจะได้รับมิตรภาพที่ดีจากคู่ค้าหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาทางธุรกิจ และคุณก็จะสามารถเติมเต็มความปรารถนาทางด้านการเงินที่ดีของคุณได้ด้วยเช่นกัน โดยที่คุณอาจจะมีเพื่อนฝูงที่สามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินได้ดีในช่วงเวลานี้ และอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ก็จะทำให้คุณมีโอกาสในการเติบโตและบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจการงาน ที่มีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะคิดถึงการเริ่มต้นกิจการของตัวเองด้วยก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ส่วนในด้านการเงิน ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร และอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ จะมีผลทำให้บุคคลลัคนาราศีตุลมีลู่ทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ใหม่ ที่น่าจะนำมาซึ่งผลกำไรที่เพิ่มขึ้นมากสำหรับคุณ แต่คุณจะต้องทำงานอย่างหนักและพยายามทำงานใหม่เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะมีโอกาสได้เงินมากขึ้น และคุณจะต้องออกแรงทำงานมากขึ้น เพื่อหาเงินเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณอย่างระมัดระวัง เพราะมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และคุณอาจจะต้องใช้จ่ายกับปัญหาสุขภาพของคุณแม่ของคุณมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานเกษตร และเป็นอุดมเกณฑ์ รวมทั้งดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเช่นกัน ก็จะส่งผลกระทบให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการเก็งกำไร คุณสามารถคาดหวังผลลัพธ์เชิงบวกได้ในการลงทุนในตลาดหุ้น และการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในระยะยาวได้ด้วยเช่นกัน สำหรับในด้านความรักความสัมพันธ์ ผลกระทบจากดาวพฤหัสที่แม้จะโคจรพักหรือถอยหลัง แต่ได้มาตรฐานเกษตร และอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ จะมีอิทธิพลทำให้บุคคลลัคนาราศีตุล มีความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองหรือคนรักที่ดีขึ้น และหากคุณมีคู่หรือแต่งงานแล้ว คุณจะมีความรักและความสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างดีกับคู่ครองของคุณ รวมทั้งชีวิตสมรสของคุณจะมีความสงบสุขเรียบร้อยดี และหากคุณเป็นโสด คุณก็อาจจะพบคนรักหรือคนที่เหมาะสมเข้ามาสนใจคบหากับคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่องอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่โคจรมาสถิตร่วมกันในราศีธนูจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อบุคคลราศีตุลค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมกว้างๆเท่านั้น หากท่านสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา ดร. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ และหากสนใจชอบรายการพยากรณ์ดวงชะตาของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสมปรารถนาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ